รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ รุก Channel นะครับนำบันทึกหมากของ เอ ไอ มาฝากทุกท่านกันเช่นเคยนะครับหมากขาวเป็น เอ ไอ หมากฝั่งสีแดงเป็นผู้เล่น พี โอ เค เพื่อเป็นการไม่เสียนะครับ ไปศึกษาแต้มบุกของ เอ ไอ ในเกมนี้พร้อมกันครับ ดูว่าจะใช้ลูกไหนมาสู้กัน และมีแนวทางในการบุก แบบไหนในการให้เราได้ศึกษากันบ้างครับ เปิดโคนคู่มาเลย เอ ไอ สวมด้วยเบี้ยคู่ขวา ดูว่าจะถอดหน้าขุนยังไงสำหรับ เอ ไอ ในกระดานนี้ครับ จะใช้กลยุทธ์อะไรในการบุกผู้เล่น พี โอ เค ขึ้นมาขวาขึ้นมาสำหรับ เอ ไอ จังหวะนี้ทุบประตูบ้าน เอ ไอ ก่อนเลย เปิดก่อนเลยครับสำหรับผู้เล่น พี โอ เค ในกระดานนี้ชวน เอ ไอ ทะเลาะเปิดเบี้ยริมสองฝั่งสำหรับ เอ ไอ เอ ไอ เลือกเดินขุนครับสำหรับจังหวะนี้ เดินขุนก่อนเลย ผู้เล่นโอเค ใช้อุปการขวา เดี๋ยวมาดู เอ ไอ ว่าจะใช้ม้ามังกรหรือม้าขวามาสู้กับผู้เล่น พี โอ เค จังหวะนี้ปักเม็ดขึ้นมา เอ ไอ เลือกใช้ม้ามังกรมาสู้กับม้าอุปการขวา เอาครับ นานๆจะได้เห็น เอ ไอ ใช้ม้ามังกรกันจังหวะนี้ใช้เม็ดไล่ เปลี่ยนรูปมาเป็นม้าสลัดขวา อ่ะ จังหวะนี้ขึ้นขุน น่าจะพร้อมบุกสำหรับผู้เล่น พี โอ เค เอาใจเชียร์ผู้เล่น พี โอ เค กันครับทุกคน จังหวะนี้ อ่ะ sniper ขุนก่อนเลย แต่ เอ ไอ ย้ายเรือมาตำแหน่งเดิม เปิดหน้าขุน บุกหนักครับ เอ ไอ โดนซะบ้างจังหวะนี้ อ่ะ <laughs> ใจเย็นครับผม ลางร้ายหรือเปล่าสำหรับเม็ดนี่ ยังไม่ทันสู้ก็ล้มซะแล้วครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันจังหวะนี้กิน เอาละครับทีนี้หน้าขุนเปิด เอ ไอ จะซวยหรือเปล่าเนี่ยแต่บอกซวยครับผมลงหลบก่อน อยู่ไม่ได้ครับเรือเขาแรง เสริมมาอีกลำหนึ่ง อืมอืมจังหวะนี้น่าจะแรงมากสำหรับปีกซ้าย เอ ไอ จะเอาอยู่ไหม เสริมโคน จังหวะนี้เดินโคนไปสกัดไปก่อน อ่ะจังหวะนี้ เอ ไอ เก็บขุนน่าจะปลอดภัย เอ ไอ ใช้เรือมา ล็อกโคนไว้เลย อ่ะเดินมาหลบก่อนครับเพื่อไม่ให้โคนมีภาระ โคนก้าวร้าวปีกซ้ายขึ้นไป จังหวะนี้ คายเม็ด ไม่เอาแล้วครับ เอ ไอ จังหวะนี้ถอดเบี้ยคู่หน้าขุน ตัดสินใจยังไงดีสำหรับผู้เล่นไปโอเค อ่ะถอยดีกว่าครับผมใส่เกียร์ถอย จังหวะนี้ เอ ไอ อ่า เรียกกองหนุนมาช่วยเม็ด เนี่ยใช้เบี้ยตัวนี้กินซะด้วยเปิด หน้าขุนแดงครับผม ให้เรือนั้น เข้าได้ จังหวะนี้ทางม้าก็เหมือนจะเป็นใจจริงๆสำหรับปีกขวา มีเบี้ยคอยรองรับ แล้วก็ทางเรือในอนาคตน่าจะ สวยงามครับการต่อตัวอ่ะจังหวะนี้ขึ้นม้า ถามต่อครับปลดอาวุธ เอ ไอ ออกก่อนจังหวะนี้เตะสกัดขา อ่ะแลกกันจังหวะนี้ ดูว่า เอ ไอ จะบุกยังไงครับเนี่ย อ่าเชื่อว่าทุกท่านที่ เห็นจังหวะนี้แล้วคงจะรู้ว่า เอ ไอ จะบุกกันยังไงครับเนี่ย จังหวะนี้แน่นอนครับโอ้โหตำแหน่งม้าสวยแล้วก็เป็นการเปิดคลองเรือ จังหวะนี้ครับเดินโคนไปช่วย เอ ไอ จับเรือครับตะปบลูกเข้าไป จังหวะนี้เลือกหลบมาตานี้ อืมหลบมาตานี้ ดูว่า เกมป้องกันของหมากสีแดงจะ ต้านทานการบุกของไอไหวไหมจังหวะนี้ เดินเรือมาแต้มนี้ เอ๊ะไปทำอะไรนู่นครับเนี่ยเรือลำนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน จังหวะนี้ผูกไว้ก่อนครับใครจะไปยอมให้กินโคนสอง แต่ เอ ไอ เชื่อนะครับว่าไม่ได้เล็งโคนแน่นอนครับผม นี่มันเป็นกลยุทธ์ในของในการบุกของ เอ ไอ ครับอืมล่อว่าจะกินโคนสองแต่ที่ไหนได้ครับเป็นการซ้อนเรือบุก เอาละทีนี้เดินม้ามาไล่ จะอยู่ไหมเรือเรือบอกอยู่ครับผมไม่ไปครับ ฟาดลุกเลยโอ้โหถ้าเป็นลักษณะนี้นี่ ขุนแดงคงต้องมอบตัวครับผม ลองวิเคราะห์กันดูครับช็อตนี้ขุนแดงจะไปติดลุกจนนักตำแหน่งไหนดี คิดหลายชั้นมากครับ จังหวะนี้กินครับ กินเข้าไปเรียบๆตามเรือตามด้วยเรือซ้ำ ตะปบลุก โอ้โหดูครับเนี่ย หลบมาตาไหนได้บ้างครับโอ้โหไปตาไหนก็ไม่ดีครับผมหลบมาตานี้แล้วกันครับอย่างน้อยก็มีม้าศึกคอยอยู่เคียงข้างเสมอ แล้วก็เผด็จศึกด้วยการใช้เรือตะปบทำ ลุกโจรโอ้โหหลังติดมุมเลยครับผมไปตำแหน่งนี้อย่าง น่าศึกษาอิงกระดานครับ โอ้โหสุดยอดมากการสานหมากถือว่ารวดเร็วดุดันรุนแรงจริงๆครับเกมบุกของ เอ ไอ นะครับก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากีฬาหมากรุกไทยกันนะครับต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ครับและขอขอบคุณผู้เล่น เค โอ เค ทุกท่านครับ และขอขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและสนับสนุนจากทางหมายเลขบัญชีทางสมัครเป็นสมาชิกนะครับแล้วกลับมาศึกษาแต้มบุกการถอดหน้าขุนของ เอ ไอ ได้อีกในกระดานหน้าสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ